สวัสดีครับ ช่องต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม วันนี้จะพาไปดูครัวแม่รัฐนะครับหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมนะครับส้มตำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่รัฐวันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้มีน้ำยาขนมจีน มีน้ำยาข้าวปุ้น มีลาบหมู แล้วก็มีกล้วยบวชชีค่ะมื้อนี้
อ่ามีผู้สนับสนุน
มื้อนี้เอาบุญมื้อนี้เอาบุญค่ะ
มื้อนี้มีผู้สนับสนุน
ค่ะ
ครับผม มื้อนี้สิมีลาบครับ
นี่แหมนี่แหม
มีลาบแล้วมี
ไม่แต่ปลาอย่างเดียว
ขนมจีนน้ำยานะครับ มีคนสนับสนุนนะครับผม นี่วิธีการทำนะครับ ตอนนี้กำลังสิลวก
อันนี้ล้วนหมูไว้ค่ะล้วนหมูไว้ทาลาบ
รวนหมูครับรวนหมูไว้ท่าลาบนี่ครับ
ทางถนนเพิ่นก็กำลังเตรียมผัก
เปิดตะเวนนะครับ
เตรียมผักกินก็ขนมจีนแล้วก็ผักใส่ลาบค่ะ
อืมทั้งพุ่นพี่นนท์
อันนี้คือ อันนี้คือคอไก่เฮ็ดน้ำยา
คอไก่ใส่น้ำยา
ค่ะ
นะครับ
มีคอไก่ มีไก่บด แล้วก็มีลูกชิ้น แล้วก็มีเลือดไก่ค่ะ น้ำยาขนมจีนที่เป็นน้ำยากะทิค่ะไปหันล้างเขาอยู่นี่
ครับ นี่แหละครับ แม่ครัวหมอลำใจเกินร้อยครับแม่รัฐนะครับ
บ้านอีหยังก่อนเขาสิเรียนแรงนี่บ้านเราเสน
นี่แหละ
อืม
อืม
มาเด้อค่ะบ่มีฝนค่ะบ่มีฝน
แล้วเราฝนบ่มีฝนแดดออก
มีแต่แดด
แดดออกร้อนคือเก่านี่ ตกหน่อยเดียว ตกพอ
อืม
กวนอั่นคอนวอยซื่อๆ
มีแต่ฝนค่ะบ่มีตั้งแต่แดดค่ะบ่มีฝน
อันนี้ น้ำมะขามแทนน้ำมะนาวนะครับเพราะ
นี่น้ำมะขามแทนน้ำมะนาวค่ะ
มะนาวแพง นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศในครัวหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ฝั่งนั้นแม่นมกำลังเฮ็ดผักครับกำลังซอยผักกินกับขนมเส้นครับ
มาเด้อมื้อแลงมาเด้อ
นะครับ
อันนี้ลาบหมูค่ะ อันนี้ล้วนหมูไว้ค่ะลาบ วันนี้มีลาบหมู มีขนมจีนแล้วก็มีกล้วยบวชชีค่ะ
นี่นะครับพ่อครัวของเราพี่นนท์นะครับผม
ทางนั้นก็อันนู้นเพิ่นกำลังเตรียมผักไว้ถ้ากินกับขนมจีน กินกับลาบ
นี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดตั้งแต่บ่ายนี่ล่ะครับ สั่วสิได้แต่ละอัน สั่วสิได้กับข้าวแต่ละอย่าง ให้ลูกลูกหมอลำใจเกินร้อยกินแต่ละคนครับ ในวงบ่แม่นน้อยน้อยครับบ่แม่นเฮ็ดหม้อน้อยเด้อพี่น้องหม้อใหญ่
เอาครูต้อยคือเฮ็ดหลายหน้าที่แท้
การเป็นต้อย
นะคร
เฮ็ดเบิดซุอย่างเลยัเนาะ
บ ครับ
เบิ่งกำลังหั่น
นี่เราก็สิใส่หนังหมูลงไปลวกนำกันครับ
ใส่หนังหมูลงไปร่วนลงกันกับปรุงกันรอไว้ให้มันเย็นก่อนค่ะ
อืม
เพราะว่าเราปรุงตอนนี้บ่ได้
ครับ
แดดคักแต่มันสิบูด
มันสิเสีย
มันสิเสียจักโมงแล้วพุ่น
ฝากกดติดตามช่องต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับ สวัสดีครับผม